ถนนข้าวสารครับทุกคน ผมไม่ค่อยมาเวลากลางวัน ผมจะมาเวลากลางคืนไปคิดเอาเองแล้วกันว่ามาทำไม นี่นะทุกคน บิ๊กบาง นะครับ อ๋อขอบคุณครับ
สักก็เลยดูสวยเลยค่ะ
ผิวดีต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ฮะ
คือแค่ปลาย อาจจะ ยิ้มแห้ว
เหรอ
ฝรั่งก็ชอบให้ยิ้มยิ้มรับแล้ว
ต้อง entertain แบบ welcome welcome Thailand อะไรอย่างงี้
Arigato.
Yeah.
Not Thai, brother?
No.
Beer?
No, not yet, not yet.
What about tour here for holiday?
I'm hurry, hurry. I'm hurry. No money. <laughs> เออ โอ้โหเฮียฟ้ากูให้มึงดูอะไร ทุกคนดู ร้านที่ผมจะมา โอ้โห